ทุเรียนไม่ฉีดสารจะสามารถติดดอกได้ไหมติดลูกได้ไหม มีดอกไหมออกดอกไหม ก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับอย่างที่ผมเกริ่นหัวคลิปไปเลยว่าทุเรียนเนี่ย เราไม่ทำสารเนี่ย สามารถที่จะติดดอกได้ไหมนะครับใครที่มีเวลาน้อยผมมีสรุปให้ท้ายคลิปนะครับส่วนใครที่มีเวลาเยอะก็เดี๋ยวฟังคำอธิบายกันนะเข้าเรื่องกันเลยการไม่ทำสารเนี่ย สามารถติดดอกได้ไหม มันก็ต้องมีคำอธิบายนะครับ ทั้งข้อดีและข้อเสีย เดี๋ยวผมเอาเรื่องของการไม่ทำสารก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของการทำสาร ก็ส่วนมากคนที่ทำทุเรียนใหม่นะครับทำทุเรียนใหม่จะกลัวเรื่องของคำว่าลงสาร ลงสารลงสารแล้วทำให้ต้นตายนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ลงสารเนี่ย มันสามารถทำให้ต้นตายได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปนี้ด้วย แล้วก็ไม่ลงสาร มันจะออกดอกไหม บอกก่อนเลยว่าการไม่ลงสารมันก็ออกเหมือนกันแต่อาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่าการที่ทุเรียนจะออกดอกเนี่ย หนึ่งเลย ถ้าเราไม่ลงสารต้นต้องมีอายุ นะครับต้นต้องมีอายุ อาหารต้องพร้อมสะสมไว้ในใบให้พร้อม นะครับ มีกระบวนการสร้างความเครียด อย่างเช่นการกักน้ำงดน้ำถ้าเราไม่กักน้ำไม่งดน้ำก็ออกอยู่ถ้าต้นอายุได้จริงๆเจ็ดปีแปดปีจริงๆนะครับห้าปีจริงๆก็มีดอกได้เหมือนกันแต่จะมีไม่เยอะ นะครับข้อดีของการไม่ลงสารเนี่ย ก็คือ หนึ่ง เราไม่ไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเขา เราไม่ไปกดยอดของเขาเลยนะครับการฉีดสารเนี่ยก็คือเหมือนการบล็อกโครงสร้างของยอดดีๆนี่แหละ นะครับไม่ให้มันแตกยอด นะครับ การขยายของต้น มันก็ ดีขึ้นถ้าเราไม่ลงสารนะครับมีการแตกใบแตกอะไรดีขึ้นทีเนี้ย ดอกนะครับเราต้อง เข้าใจว่าอาหารที่ต้นหามาได้เนี่ยต้องเอาไปเลี้ยงทั้งใบต้องเอาไปเลี้ยงทั้งดอกนึกออกไหมครับพอถึงช่วงระยะเวลาที่เขาจะออกเนี่ย ถ้าเราไม่ลงสารกดไว้กดใบไว้ให้มันเกิดกระบวนการสะสมอาหารตั้งแต่ก่อนออกดอก นะครับอาหารก็จะถูกนำไปเลี้ยงยอด แล้วดอกเนี่ยก็จะออกน้อยด้วยนะครับเพราะต้นไม้ไม่ได้เกิดความเครียดอะไรเลยนะครับแต่ถามว่าออกไหมออกนะครับ ออกแน่ๆถ้าเราทำแบบ เอ่ออย่างจะทำแบบว่า มีร้อยต้น นะครับสมมุติมีร้อยต้นมันจะออกเท่าไหร่ก็ช่างเขา คือเราอยากทำแบบเนี้ย ไม่ฉีดสารไม่ลงสาร แล้วเราจะทำยังไงให้มันออกดอกนะครับ มีร้อยต้นเนี่ยมันจะออกสิบต้นยี่สิบต้นก็ช่างเขานะครับ ผมไม่สนใจ นะ ผมอยากได้แค่เนี้ยผมอยากทำแบบ safe safe อยากค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเรียนรู้ไปได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำยังไงนะครับ การที่เราจะไม่ลงสารเนี่ย หนึ่งก็คือ เราต้องสะสมอาหารให้พร้อมนะครับ อย่างเช่นเนี่ย ระยะเนี้ยนะครับระยะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยก็คือใบชุดที่หนึ่งเนี่ยตันแล้วนะครับในโซนภาคอีสานของเราเนี่ยขึ้นไปทางเหนือเนี่ยนะครับใบก็จะอยู่ในช่วงระยะนี้ใบหนึ่งใบสองนะครับ พอหลังจากเนี้ยต้นทุเรียนเรามีการแตกยอดใหม่เราก็ใส่ปุ๋ยตัวหน้าต่ำกลางหลังสูงอย่างเช่นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ใส่ไปเรื่อยๆเลยนะครับใส่ไปเรื่อยๆสิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งสิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งนะครับเราไม่ลงสารไงนะครับแต่เราต้องกดไนโตรเจนลง ไม่เช่นนั้นดอกเขาก็จะออกน้อยหรือไม่พอต้นนะครับแต่ถ้ายังไม่พอใจอีกไม่อยากใช้สูตรเนี้ยไม่อยากใช้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยเห็นเขาว่าใส่แล้วมันทุเรียนมันมันโทรมผมบอกเลยไม่นะไม่ใช่นะครับไม่ใช่มันสามารถใส่ได้นะครับใส่ได้เพื่อกดไนโตรเจนลงให้ต้นมันเนี่ยเกิดกระบวนการสะสมอาหารเพราะไนโตรเจนน้อยการแตกยอดแตกใบก็จะน้อยอาหารที่หามาได้ก็จะถูกสะสมไว้ที่ใบนะครับนี่พูดถึงกรณีที่เราไม่ไม่ไม่ฉีดสารนะหลักการทำงานเหมือนกันนะครับฉีดสารกับไม่ฉีดสารหลักการทำงานเหมือนกันการใส่ปุ๋ยทางดินเหมือนกันการสะสมอาหารทางใบเหมือนกันเหมือนกันทุกประการเลยนะครับเพียงแต่เราไปฉีดสารให้เขาเนี่ยเพื่อให้มันไม่เกิดการแตกใบควบคุมเขาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเอาเราไม่ฉีดสารเนี่ยเราใส่ปุ๋ยไปเลยทางดินนะครับแปดยี่สี่ยี่สี่พวกเนี้ยนะครับใส่ไปเรื่อยๆสิบห้าวันสิบห้าวันแล้วก็ทางใบก็ฉีดปุ๋ยสะสมอาหารเหมือนกันกับที่เราไม่ลงสารนะครับอย่างเช่นห้า ยี่ห้า สามสิบฉีดทางใบไปเรื่อยๆจนกว่าใบเขาจะตันนะครับย้ำนะจนกว่าใบเขาจะตันฉีดไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกสิบห้าวันก็ฉีดครั้งหนึ่งสิบห้าวันก็ฉีดครั้งหนึ่งนะครับทีเนี้ยมันจะเริ่มได้ดอกตอนไหนมันจะเริ่มได้ดอกถ้าเราไม่ลงสารนะเริ่มได้ดอกตอนที่อากาศแห้งแล้งฝนหมดหนาวมานะครับมีลมโยกต้นมีลมหนาวตีต้นแรงๆให้มันเกิดความเครียดสะสมน้ำแห้งสภาพอากาศแห้งแล้งความชื้นหมดไปต้นไม้ก็จะเกิดความเครียดนะครับเกิดความเครียดก็จะมีการส่งฮอร์โมนเพื่อไปขยายพันธุ์ให้มันแตกตาดอกอาจจะออกไม่พร้อมกันนะครับเพราะทุเรียนจะออกดอกเนี่ยถ้าเราไม่ลงสารเลยนะจะลงสารหรือไม่ลงสารก็ตามใบเขาต้องแก่นะครับใบเขาต้องแก่แต่ถ้าเราไม่ลงสารไม่อะไรเลยเนี่ยปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยใบเขาก็ต้นนี้ก็จะแก่ต้นนี้ก็จะไม่แก่ต้นนี้ก็จะใบอีกระดับหนึ่งต้นนี้ก็จะใบอีกอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในสวนเนี่ยมันการทำงานยุ่งยากมากแต่ถามว่าได้ดอกไหมได้ต้นที่ใบแก่ในช่วงระยะที่พอเหมาะพอเจาะฝนหมดหนาวมาลมมา ต้นนั้นก็จะออกดอกก่อน นะครับ ต้นที่เหลือก็จะตามมา และในต้นนั้นก็ใช่ว่าจะออกมาพึบเดียวเลย ก็จะทยอยออก ทยอยออกกิ่งนั้นกิ่งนี้กิ่ง ออกไปเรื่อยๆ นะครับ ออกทยอยออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นทยอยนี่แหละเขาเรียกว่าดอกทอยนะครับ ทอยออกทอยออกรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนั้นไปเรื่อยๆ ต้นนั้นก็ออกต้นนี้ก็ออกออกไล่เลี่ยกันมา แต่ถามว่ามันห่างกันไหมไม่ห่างนะครับ ไม่ห่างแต่ว่าไอ้ความว่าไม่ห่างของเราเนี่ย มันทำงานลำบากมาก ถ้าเราถ้าเราไม่มีการกระบวนการแบบ ไปปรับเปลี่ยนเขานะ อย่างเช่นการลงสารการ กักน้ำงดน้ำอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะพูดถึงเรื่องการกักน้ำงดน้ำ ถ้าเราไม่ลงสารเนี่ย เราก็ต้องมีการกักน้ำ นะครับกักน้ำเพื่อให้เกิดความเครียด นะครับกักน้ำเพื่อให้ต้นไม้เกิดความเครียด แล้วเขาจะได้ดอก เอา กักแล้วกลัวต้นตายอ่ะ เราทำใหม่เรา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 ไม่กล้าเราจะทำยังไง เราให้น้ำไป เลยได้ไหม ให้เหมือนที่เราให้เหมือนที่เราดูแลเลยอ่ะดูแลเหมือนปกติเลยเนี่ย ได้เหมือนกัน มาเหมือนกันในโซนอีสานแล้วก็ภาคเหนือแถวนี้เท่านั้นนะครับที่ผมทราบข้อมูลนะ ถ้าไปอยู่ในโซนภาคอื่นอย่างเช่นภาคใต้ที่มีฝนมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ากระบวนการของเขาเนี่ยแตกต่างจากของผมไหมภาคตะวันออกอย่างเงี้ยก็ไม่ทราบเหมือนกันใครที่เป็น เอฟ ซี แถวแถวนู้นนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับแต่ในโซนอีสานเนี่ยถ้าเกิดฝนหมดก็คือหมดเลยไม่มีฝนเลยนะครับไม่มีฝนเลย เราก็แค่เบาน้ำลง สมมุติว่าเราเคยให้วันละ สามสิบ สี่สิบ นาทีแล้วก็มาให้สัก ยี่สิบ นาทีวันเว้นวันหรือสามวันทีนึงให้สามวันสามสิบนาที สามวันสามสิบนาทีอย่างเงี้ยนะครับ ให้น้ำน้อยลงเพื่อให้เกิดความเครียดมันก็จะออกดอกดีขึ้น แล้วแบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องการงดเลยไม่อยากให้ต้นโทรมเลย ก็ได้ แต่ท่านต้องทำใจหนึ่งดอกมาไม่พร้อมบางทีไม่มาบางทีแตกแตกยอดแตกใบก็ไม่ออกดอกแล้วนะครับ ก็จะไปออกนู่นจริงๆอ่ะถึงฤดูกาลเขาจริงๆเลย ประมาณมกรากุมภานู่นน่ะ นะครับ มาอยู่ต้นสมบูรณ์มานะครับต้นใหญ่ต้นโตต้นอายุได้จะมานู่นแหละตามธรรมชาติแถวแถวเรานะแถวแถวบ้านเรานะมกรากุมภานู่นแหละถึงจะได้ดอกนะครับเขาบานเป็นลูกกันหมดแล้ว มันก็จะไปตัดลูกตอนไหนอะทีเนี้ย ชนฝน ลูกก็จะไม่อร่อย ก็จะเกิดท็อปเกิดอะไรหนอนเจาะโอ้ยเยอะแยะมากมายนะครับ ไส้ซึม เพราะว่ามีฝนไง นะครับถ้าไปได้ดอกอะมกรากุมภาแน่นอนนะครับตัดลูกชนฝนแน่ๆยังไงก็ตัดลูกชนฝน นี่แหละนะครับทำไมเราถึงลงสาร เพราะเราหนีพวกเนี้ย นะครับหนีพวกนี้แหละอยากให้มันออกดอกก่อนแล้วทีนี้ออกดอกก่อนเนี่ย เราก็ต้อง คุมเขา ต้องควบคุมเขา ถ้าเราควบคุมโดยการใช้สารแล้วเราต้องเติมให้เขานะทีเนี้ยนะครับ เติมอาหารทางใบเติมอะไรอย่างที่ผมทำให้คลิปก่อนนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องว่าการไม่ลงสารเนี่ยมันมันได้ดอกไหมได้เหมือนกัน แต่ผมจะบอกว่าได้อยู่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลผลิต ถ้าเราแบบ ทำสิบต้นเอาไว้กิน ไม่ซีเรียสเรื่องผลผลิตก็ดูแลปกติได้นะครับ เพียงแต่ต้องปรับเปลี่ยนสูตรปุ๋ย แค่นั้นเองนะครับ เราจะมาดูแลปุ๋ยแบบสูตร เสมอ ทุกระยะเลยเนี่ย ก็ได้ แต่มันก็ได้บางทีอาจจะไม่พอกินด้วยซ้ำบางทีได้ลูกมาก็ร่วงนะครับ สู้ เราทำให้เขาแบบเกิดความเครียดหน่อยๆนึงแต่ต้นไม่โทรมนะ ทีเนี้ย การลงสารเนี่ย คนก็บอกว่าลงสารแล้วต้นตาย ใส่พี่แปดแปดยี่สี่แล้วต้นโทรม ไม่ใช่นะครับ อยู่ที่เราดูแล นะครับ บางทีเนี่ยใบไม่พร้อมอ่ะใบยังเป็นใบอ่อนยังเป็นใบเพสลาดอยู่เลยอย่างเงี้ยเราไปงดน้ำให้เขาออกดอกอ่ะ นะครับแล้วก็ไปได้ยินมาว่างดน้ำจนกว่าดอกจะมา งดน้ำจนกว่าดอกจะมาเราค่อยให้น้ำ โอ้โหเราไปงดเริ่มงดตั้งแต่ใบเพสลาดอ่ะใบยังไม่แก่เลยอ่ะมันกี่วันอ่ะเรางดน้ำไปสิบวันยี่สิบวัน ใบนี่เหี่ยวเฉาใบในร่วงผุบผับเลย นะครับพอร่วงเสร็จแล้วต้นโทรมหนักเลยทีนี้ได้ดอกมากระแทกน้ำปึ้ม เอาน้ำใส่ปึ้ม เปิดน้ำแตกยอดแตกใบลูกร่วงดอกร่วง นี่แหละนะครับการทำทุเรียนมันเลยมันเลยเป็นอะไรที่แบบมีวิธีการค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็หลายเรื่องหลายราวให้เราได้ปวดหัว นะครับพยายามทำ ผมบอกไปเลยว่าการลงสารไม่ได้ทำให้ต้นตายไม่ได้ทำให้ต้นโทรม การใส่ปุ๋ยกรดไนโตรเจนไม่ได้ทำให้ต้นตายไม่ได้ทำให้ต้นโทรม นะครับ เอาลองลงสารเฉยๆอ่ะลงสารไปแล้วล่ะเราไม่ต้องงดน้ำสิ ไม่ต้องงดน้ำไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้โทรมนะ เอาจริงๆอ่ะการที่โทรมของต้นมันอยู่ที่ตอนที่เรางดน้ำนู่นตอนที่เราไว้ดอกอ่ะไว้ดอกเยอะเกินจำนวนต้นหรือเปล่า แบกลูกเกินต้นหรือเปล่าหลังตัดแล้วมันก็เลยโทรมนี่แหละเป็นปัญหาหลักๆที่ทำให้ ทุเรียนเราตายซะมากกว่า มันไม่ได้เกี่ยวว่าฉีดสารแล้วมันทำให้ตายมันไม่ใช่ยาฆ่า นะครับสารเนี่ยมันเป็นตัวมันเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งแหละถ้าถ้าเราจะพูดบ้านๆนะมันเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ไปกดฮอร์โมนใน ไม่ให้มันแตกยอดแตกใบ นะครับไปกดจิ๊บไว้ไม่ให้มันแตกยอดแตกใบ นะครับใบเขียวด้วยซ้ำนะการลงสารผมไม่ได้พูดเล่นนะครับการลงสารการฉีดปุ๋ยสะสมอาหารเนี่ยฉีดปุ๋ยตัวที่มีไนโตรเจนน้อยเนี่ย กับการลงสารเนี่ยทำให้ต้นเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์เขียวใบเขียวมันงามเงามาก นะครับ มันไม่ได้ทำให้ฉีดแล้วต้นโทรมงองแงงลงเลยไม่ใช่นะครับตัวนี้ต้องเข้าใจใหม่ด้วยอันนี้ผมก็พยายามที่จะอธิบายแบบ แบบคนทำสวนคุยกันนะครับผมไม่ได้ ผมไม่ได้เจาะลึกเรื่องของวิชาการมากเพราะว่าผมเอาตรงๆอะผมก็ไม่ก็ไม่ทราบเรื่องข้อมูลทางวิชาการเยอะหรอกว่ากระบวนการมันทำอะไรยังไง แต่เราเนี่ยก็คือการผ่านจากการสังเกตแล้วก็ผ่านจากครูบาอาจารย์นะครับที่ที่ซ้ำสอนมานะครับที่ให้ความรู้มาอาจารย์คนที่ทำก่อนนะครับ ก็บอก กล่าวมาเราก็ทำตามเพราะว่าเราเป็นเราเป็นชาวสวนอะมือใหม่ยุคใหม่นะครับเราต้องนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ของหลายๆแหล่งมารวมที่สวนเราแล้วตกผลึก แล้วก็จัดการที่สวนนะครับก็อย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้แหละนะครับ ถามว่ามีการลงสารไหมมีที่สวนผมลงสารแน่ๆเพราะว่าต้นมัน คือผมสามารถที่จะควบคุมทรงพุ่มไม่ พูดง่ายๆคือไม่ต้องการการเจริญเติบโตอะไรหวือหวาแล้ว มันเป็นช่วงที่เราจะต้องคืนทุนแล้วเนี่ยเพราะกิ่งมันชนกันแล้วเนี่ยกิ่งมันชนกันแล้วเราฉีดสารเข้าไปมันกดการแตกยอดดีซะอีก นะครับจะได้มีการสะสมอาหารที่เยอะด้วย แล้วก็จะ กิ่งก็จะไม่ชนกันด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้นะสรุปนะครับ ใครที่รอสรุปนะสรุปก็คือการไม่ทำสาร สามารถให้ทุเรียนออกดอกได้ ได้ลูกกินได้ผลผลิต นะครับ แต่มีแต่ข้อเสียก็คือหนึ่งดอกอาจจะไม่พร้อมกัน ก็ส่งพลอยให้ตัดลูกไม่พร้อมกันการดูแลจัดการยากนะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ